ก้องย้ายเข้ามาอยู่ในอพาร์ตเมนต์แห่งนี้ได้ไม่นานห้องพักราคาถูกและใกล้มหาวิทยาลัยของเขาเป็นตัวเลือกที่ดีที่สุดในช่วงที่ต้องประหยัดค่าใช้จ่ายอพาร์ตเมนต์ดูเก่าแต่ก็ไม่ได้แย่เกินไปติดตรงที่บรรยากาศค่อนข้างเงียบเกินไปหน่อย ในวันที่เขาขนของเข้ามาป้าดาคนดูแลอพาร์ตเมนต์เดินมาช่วยแนะนำเรื่องต่างๆก่อนจากไปเธอพูดขึ้นมาลอยๆเหมือนเป็นเรื่องปกติว่า ห้องข้างๆปิดตายนะไม่มีคนอยู่อย่าไปยุ่งล่ะ ก้องไม่ได้คิดอะไรมากแค่พยักหน้ารับเขาเหนื่อยจากการขนของเลยอาบน้ำและทิ้งตัวลงบนเตียงอย่างรวดเร็ว คืนนั้นเขาหลับสนิทจนกระทั่งเวลาประมาณตีสองเขาสะดุ้งตื่นเพราะได้ยินเสียงบางอย่าง ก๊อกก๊อกก๊อก คราวนี้ก้องเริ่มรู้สึกแปลกๆแต่ก็ยังพยายามหาเหตุผลอธิบายให้ตัวเองสบายใจเขาตัดสินใจเคาะตอบกลับไปเบา ฮ่าฮ่า ก๊อกก๊อกก๊อก เขารออยู่ไม่กี่วินาทีแต่ไม่มีเสียงตอบกลับ ทว่าในคืนที่สาม หลังจากเสียงเคาะจากกำแพงดังขึ้นก้องไม่ได้ตอบกลับเหมือนคืนก่อนแต่จู่ๆเสียงเคาะกลับดังขึ้นอีกครั้ง แต่คราวนี้มันมาจากข้างเตียงของเขาเอง หัวใจของก้องเต้นรัวเขารีบเปิดไฟในห้องห้องยังคงว่างเปล่าไม่มีอะไรผิดปกตินอกจากความรู้สึกเย็นวูบที่แล่นผ่านไปทั่วร่าง วันรุ่งขึ้นก้องตัดสินใจไปถามป้าดาเกี่ยวกับห้องข้างๆเธอดูลังเลไปครู่หนึ่งก่อนจะถอนหายใจแล้วพูดว่า หนูอย่าไปยุ่งกับมันเลย แต่ยิ่งถูกห้ามก้องก็ยิ่งอยากรู้ คืนนั้นเขานั่งจ้องกำแพงที่เสียงเคาะดังขึ้นทุกคืนเขาตัดสินใจทำอะไรที่ไม่ควรทำเขาเคาะกำแพงกลับไปสามครั้ง เงียบ ก้องรออยู่เกือบนาทีไม่มีเสียงตอบกลับเขาหัวเราะเบาๆกับตัวเองที่ทำอะไรบ้าๆและกำลังจะล้มตัวลงนอน ก๊อกก๊อกก๊อก เสียงเคาะตอบกลับมาในจังหวะเดียวกันแป๊ะ แต่สิ่งที่ทำให้เขาขนลุกก็คือมันไม่ได้มาจากกำแพงห้องข้าง ฮ่าฮ่า มันมาจากประตูห้องของเขาเอง ก้องนั่งนิ่งอยู่บนเตียงไม่กล้าลุกไปเปิดดูว่ามีใครอยู่หน้าห้องหรือไม่เสียงหัวใจของเขาดังเสียจนเขาแทบไม่ได้ยินอะไรอีก เขาตัดสินใจไม่เปิดประตูและพยายามข่มตาหลับไปทั้งที่ยังกลัวอยู่ รุ่งเช้าก้องไปที่ห้องของป้าดาอีกครั้งและคราวนี้เขาไม่ยอมกลับไปโดยไม่รู้ความจริง หลังจากเงียบไปนานป้าดาก็พูดออกมาเบา ฮ่าฮ่า คนที่อยู่ห้องนั้น เคยถูกขังอยู่ข้างใน ก้องขมวดคิ้วหมายความว่ายังไงครับ ป้าดามองรอบๆอย่างระแวดระวังก่อนจะเล่าให้ฟังว่าเมื่อหลายปีก่อนเคยมีชายหนุ่มคนหนึ่งเช่าห้องนี้อยู่วันหนึ่งเขาเกิดอาการคลุ้มคลั่งและถูกขังอยู่ในห้องของตัวเองหลายวัน เขาพยายามเคาะกำแพงขอความช่วยเหลือ ก๊อกก๊อกก๊อก แต่ไม่มีใครไปช่วยเขา สุดท้ายเมื่อเจ้าของอพาร์ตเมนต์เปิดประตูเข้าไปเขาก็พบว่าชายคนนั้น ตายไปแล้ว มือของเขามีรอยเล็บข่วนทั่วกำแพงเหมือนพยายามหาทางออกแต่ก็ไม่มีใครได้ยินเสียงของเขา ก้องรู้สึกเย็นวาบไปทั่วร่างแล้ว แล้วทำไมยังมีเสียงเคาะอยู่ล่ะครับ ป้าดาหลบตาก็เพราะเขายังอยู่ไง คืนนั้นก้องพยายามทำใจให้สบายแต่พอถึงเวลาตีสองเสียงเคาะกลับมาดังขึ้นอีกครั้ง ก๊อกก๊อกก๊อก แต่คราวนี้มันไม่ได้ดังจากกำแพง มันดังขึ้นใต้เตียงของเขาเอง ก้องตัวแข็งไม่กล้าขยับแม้แต่น้อยเขาค่อยๆหันไปมองข้างเตียงช้า ฮ่าฮ่า มือขาวซีดมือที่เต็มไปด้วยรอยขีดข่วน ค่อยๆโผล่ออกมาจากใต้เตียง ช่วยฉันออกไปที